คลิปนี้ขอกันมาเยอะมากเลยค่ะ 10 ท่าลดหน้าท้อง ท่ายืนที่โดนหน้าท้องที่สุดเลือกมาให้แล้วค่ะ โดนหน้าท้องทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างเนาะอยากจะลดเอว กล้ามเนื้อหน้าท้องร่องตรงนี้นะคะ ทั้งส่วนบนส่วนกลางและส่วนล่าง ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องสควอตนะคะ ก่อนอื่นมาดูวิธีการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง เราจะได้เพิ่มความกระชับและเห็นผลเร็วขึ้นค่ะ สังเกตนะจากปกติเรายืนแบบนี้นะคะ ให้เราพยายามหักก้นกบและ engage กล้ามเนื้อหน้าท้องเกร็งก้นเข้าไว้นะคะ มันก็จะช่วยเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ด้วย จะรู้สึกว่าแข็งขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมที่จะลุยเอาหน้าท้องสวยๆ firm firm กระชับแบบนี้แล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ถ้ามาใหม่กดติดตามไว้แล้วลุยกันเลยค่ะ
ยกเข่าขึ้น เกร็งหน้าท้องเสมอ หายใจออกตอนยก บิดตัว ศอกมาแตะเข่า บิด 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 เหวี่ยงแขนไป แขนรู้สึกไหม เกร็งหรือเปล่า
ทำตามที่ครูแนะนำนะคะ ถึงคลิปนี้เราจะโฟกัสหน้าท้องมากๆ อยากจะให้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้อง แต่ถ้าเราเกร็งส่วนอื่นๆตามท่าของมันนะคะ การสร้างกล้ามเนื้อทั่วร่างกายอย่างเหมาะสม กล้ามเนื้อที่สร้างขึ้นจะเป็นเตาเผาพลังงาน เผาพุงให้เราไง
นี่จังหวะกลางๆ เวลาออกกำลังกายเนี่ย ทำทุกท่าให้แข็งแรงให้เต็มที่ ถ้าเหนื่อยเกินไปต้องรู้จุดพัก พักแล้วไปต่อ ขาถีบมาจากด้านข้าง ใช้แรงย่อนิดนึง เข่าด้านซ้ายมันจะหย่อนนิดนึงนะ เพื่อช่วยในแรงผลัก ยิ่งขยับตัวมาก ต้องอยู่ในกรอบความปลอดภัย ด้วย <laughs> ก็จะยิ่งเผาผลาญได้ดีนะ ถ้าขยับมากอะ ถีบมาจากด้านข้าง ขึ้นบิดหน้าท้อง เกร็งไหม ไหลไม่ห่อนะ ทำให้แข็งแรง นิดเดียว จังหวะสโลว์คู เกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้อง engage หน้าท้องเสมอ ปุ๊บ ปุ๊บ มีภูมันก็จะได้ crunch การ crunch ก็คือเหมือนงอส่วนหัวขึ้น ยกขาขึ้น ส่วนหน้าท้องมันก็จะเกร็ง ตอนที่ทำท่านอนอาจจะยากหน่อย บีดออกไป ยืด ขึ้นหายใจออก โอ้โห ยกขาแค่นี้ ยกให้สูงนะพยายาม ยืด กรอบแรงมา นิดเดียวค่ะ หนึ่งยืด ขึ้นหายใจออก ก็ยกขาทั้งขา มันต้องใช้กล้ามเนื้อคอมัสโซส่วนหน้าท้องเนาะ จะรู้สึกเลยว่ามันได้เกร็ง มันได้แข็งแข็ง ยกแขนนี่ต่างหาก ขึ้น อีกนิดเดียว ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบท่านี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง บิด ลง ลง บิด บิด หายใจออก หายใจออก ออก ออก ลง วู้ อึบ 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 อึบ
ครึ่งทางแล้วนะคะ เยี่ยมมากๆ ถ้าไม่ไหวกดพักได้ ระหว่างพักใครสนใจวิธีกินแก้น้ำหนักค้างนะคะ ดูแคลอรี่ดูโปรตีน พิมพ์สนใจไว้นะ เดี๋ยวมาตอบค่ะ
ฮู้ ฮู้ บิด บิด สู้หน่อย วู้
Telling me to dance, taking a chance. Telling me to dance, taking a chance. Telling me to dance, taking a chance.
ขอดันสะโพกไปด้านหลังแบบนี้ ตึ๊ด ตึ๊ด ทรงตัวดีๆ ดัน ตึ๊ด ตึ๊ด ดันหลังตรง ตึ๊ด ตึ๊ด ทำให้เร็วขึ้นได้ไหม ถ้ายังไม่คล่องท่าก็ฝึกท่าให้เร็วขึ้น ให้คล่องก่อน
Pretty people dance. Pretty people dance. Pretty people. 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 Pretty people.
ยกได้แค่ไหนแค่นั้น ไหล่ ผายเข้าไว้ engage หน้าท้อง ไหนจับดูหน้าท้องสิ ยกขาแล้วมันได้ใช้กล้ามเนื้อท้องจริงอย่างที่เราบอกหรือเปล่า สู้ ไปให้สุด เหนื่อยก็พัก เล่นเอาสนุก นี่มันเวลาของฉัน ฉันทำเพื่อสุขภาพรูปร่าง ของตัวเอง บิด ข้าง ขึ้น หายใจออก ขึ้นหายใจออก ขึ้นหายใจออก ผมครูมันสะบัดไปด้วยเนาะ เป็นเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายอะ เราจะพยายามใส่อะ <laughs> เราจะไม่ได้แค่แบบ ทำท่าสวยๆยิ้มอะ ไม่ใช่ เราได้ออกแล้วก็เราก็อยากใส่ให้เต็มที่ เราก็ทำเพื่อสุขภาพตัวเองเหมือนกัน ตั้ง 1 2 สลับ
All of my doubts, I can feel them, they're fading away.
2
Oh, you're like a fantasy.
1 แขนผิด
I know this can't be real.
<laughs> ไม่เป็นไร นี่แขนฝั่งตรงข้าม
Falling way down, all delusional.
นี่ หายใจออก
Feeling
หายใจออก
like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams. In one of those lucid dreams. Oh yeah.
นิดเดียว
Wait, you gotta tell me what you
เป็นไงกันบ้างคะ ได้เหงื่อกันเยอะไหม เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ เม้นมาเดี๋ยวต้ามาตอบค่ะ ไม่ต้องออกเยอะเลยนะ วันละ1รอบ ถ้าเกิดมีเวลาหน่อยทำ2รอบ ออกน้อยๆแบบนี้ค่ะ คู่กับการปรับการกินสูตรของครูตาต้านะคะ รับรองเห็นผลแน่นอน ใครอยากได้สแกนทันทีตอนนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Tata Daily Fit นะคะ